สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปวิดีโอนะคะที่จะแนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม The Geometer Sketchpad นะคะผ่านการสร้างชิ้นงานต่างๆนะคะ มาในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ การแสดงข้อความตามเงื่อนไขกันนะคะ สมมุติว่าตอนนี้นะคะเรามีสิ่งที่เราสนใจก็คือว่าเราต้องการกำหนดค่าพารามิเตอร์ เป็นจำนวนเต็มขึ้นมา 1 ค่าสมมติชื่อว่า n จากนั้นนะคะให้ตรวจสอบว่าค่า n นั้นมีค่าเป็น 0 หรือไม่ ถ้าเป็น 0 นะคะก็ให้พิมพ์คำว่า n เท่ากับ 0 ออกมานะคะหรือถ้าไม่เป็น 0 นะคะก็ให้พิมพ์ว่า n นั้นไม่เท่ากับ 0 นะคะนี่เป็นการ แสดงข้อความตามเงื่อนไขแบบง่ายๆนะคะเรามาดูว่าเราจะมีวิธีการแสดงข้อความทั้ง2ข้อความนี้กันอย่างไรนะคะเริ่มต้นนะคะเราก็คงจะต้องกำหนดค่าพารามิเตอร์ก่อนมา1ค่านะคะในที่นี้ก็ไปที่เมนูจำนวนนะคะเลือกสร้างพารามิเตอร์ใหม่นะคะ พารามิเตอร์ที่ต้องการก็คือพารามิเตอร์ n นะคะตอนแรกสมมุติให้มีค่าเป็น 5 ก่อนละกันนะคะโอเค นะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการ สร้างข้อความที่เราต้องการแสดง 2 ข้อความนะคะก็มาที่เครื่องมือการสร้างข้อความตรงนี้นะคะก็คือแสดงข้อความแรกคือค่า n มีค่า ไม่เท่ากับ 0อันนี้ข้อความแรกนะคะขออนุญาตเน้นคำว่าไม่เท่ากับด้วยสีแดงสักนิดหนึ่ง นะคะแล้วก็อีกข้อความหนึ่งนะคะอีกข้อความหนึ่งก็ คล้ายๆกันแต่คราวนี้เป็นค่า n มีค่าเท่ากับ 0เราจะแสดง2ข้อความนะคะคือถ้า n มีค่าเป็น 0 ก็ให้แสดงว่า n มีค่าเป็น 0 นะคะถ้า n มีค่าไม่เท่ากับ 0 ก็ให้แสดงว่ามีค่าไม่เท่ากับ 0 นะคะจากนั้นนะคะให้ลงจุดอิสระ 1 จุดนะคะสมมติชื่อว่าเป็นจุด A นะคะทีนี้เราจะคำนวณนะคะ เราจะคำนวณค่า 2 ค่าด้วยกันนะคะไปที่เมนูจำนวนเลือกคำนวณนะคะค่าแรกที่เราจะคำนวณก็คือ1เซนติเมตร นะคะถามว่าทำไมต้องใส่เป็นเซนติเมตรเพราะว่าเราจะนำค่านี้ไปใช้สำหรับการเลื่อนขนานในการเลื่อนขนาน มันจะต้องมีหน่วยกำกับนะคะไม่งั้นมันจะเลื่อนขนานไม่ได้นะคะ1เซนติเมตรหารด้วยนะคะหารด้วย ฟังก์ชันนะคะ ค่าสมบูรณ์ absolute value นะคะแล้วก็ฟังก์ชัน signum นะคะแล้วก็ตามด้วยพารามิเตอร์ n นะคะเราคำนวณค่า1เซนติเมตรหารด้วย ค่าสมบูรณ์ของ signum n นะคะ ตรงนี้หมายความว่าอะไรคะ ฟังก์ชัน signum ตัวนี้นะคะ มันจะให้ค่าเนี่ยออกมา 3 ค่าด้วยกัน คือ มีค่าออกมามีค่าเป็น 1 ถ้าค่า n ตัวนี้ มากกว่า 0 และก็จะออกมามีค่าเป็น 0 ถ้าค่า n ตัวนี้มีค่าเป็น 0 และก็จะออกมามีค่าเป็นลบ1ถ้าค่า n ตัวนี้มีค่าน้อยกว่า 0 เพราะฉะนั้นพอเราใส่ค่าสมบูรณ์เข้าไปนะคะ ค่าตรงนี้จึงมีค่าได้อยู่ 2 ค่า คือไม่ 1 ก็ 0 จะเป็น 0 เมื่อไหร่คะ จะเป็น 0 เมื่อค่า n ตัวเนี้ย เมื่อค่า n ตัวเนี้ยมีค่าเป็น 0 มันก็จะมีค่าเป็น0ไหมคะ ถ้าค่า n มีค่าเป็น 0 ลองเปลี่ยนค่า n เป็น 0 ดูนะคะ พอเปลี่ยนค่า n เป็น 0 ปุ๊บ signum n ก็จะมีค่าเป็น 0 ค่าสมบูรณ์ของ 0 ก็มีค่าเป็น 0 เพราะฉะนั้น1เซนติเมตรหารด้วย 0 จึงไม่สามารถที่จะคำนวณได้ นะคะ แต่ถ้ามันมีค่าเป็นค่าอื่นเช่น ค่าลบ4นะคะ signum ลบ4นะคะ ถ้า n เป็นลบ4 signum ลบ4ก็มีค่าเป็นลบ1ค่าสมบูรณ์ของลบ1ก็มีค่าเป็น 1 เพราะ1เซนติเมตรหารด้วย 1 ก็เลยมีค่าเป็น1เซนติเมตรนะคะ นั่นหมายความว่าเจ้า ค่าที่เราคำนวณตรงนี้จะมีค่าเป็น1เซนติเมตรถ้าค่า n ตัวนี้มีค่าไม่เท่ากับ0นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ค่าการคำนวณตรงนี้เนี่ยมาใช้ในการควบคุมการแสดงผลของค่า n มีค่าไม่เท่ากับ0นะคะ นั้นเราก็มาที่จุด A นะคะ ไปที่เมนูการแปลงเลือกเลื่อนขนาน นะคะ เราจะเลื่อนขนานด้วยค่าที่เราคำนวณไว้ตรงนี้นะคะ เอาเมาส์ไปคลิก นะคะ ได้จุดใหม่ขึ้นมา 1 จุด นะคะ จากนั้นเรานำจุดที่เราสร้างตรงนี้มารวมกับข้อความว่า ค่า n มีค่าไม่เท่ากับ0นะคะ โดยการกดจุดนะคะ แล้วก็ข้อความไปที่เมนูแก้ไขกดชิป นะคะ กดชิปถึงจะเห็นคำสั่งนี้นะคะ พอเรากดชิปเราจะเห็นคำสั่งตรงนี้นะคะ ก็คือ รวมข้อความกับจุด ก็รวมข้อความกับจุด นะคะ จากนั้นเราก็ทำการซ่อนจุดนี้โดยการกดจุดและ Ctrl H ไป นะคะ ทีนี้ ถ้าค่า n มีค่าเป็นค่าบวก เห็นไหมคะ ก็คือ n ไม่เท่ากับ0นะคะ มีค่าเป็นค่าลบนะ n ก็ยังไม่เท่ากับ0แต่เมื่อใดก็ตามที่มีค่าเป็น0เกิดอะไรขึ้น ข้อความนี้จะหายไปเพราะค่าที่เราคำนวณไว้ตรงนี้มันคำนวณไม่ได้ นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าแล้วถ้าอยากจะให้แสดงข้อความว่า n มีค่าเท่ากับ0ทำยังไงนะคะ ก็คำนวณค่าขึ้นมาอีก1ค่าค่ะ ไปที่เมนูจำนวนนะคะ เลือกคำนวณ คำนวณอะไร คำนวณ1เซนติเมตรนะคะ หารด้วย วงเล็บเปิดนะคะ1ลบนะคะ ฟังก์ชัน absolute value ฟังก์ชัน signum แล้วก็ค่าพารามิเตอร์ n นะคะ กดตกลง นะคะ เพราะฉะนั้น เจ้าค่านี้เนี่ยมันจะมีค่าเป็น0ถูกไหมคะ เมื่อ n มีค่าเป็น0เพราะนั้นพอเราเอา1ลบ0มันจึงกลายเป็นมีค่าเป็น1แต่ถ้าสมมุติค่า n มีค่าเป็นค่าอื่นเห็นไหมคะ ถ้าค่า n มีค่าเป็นค่าอื่น ค่าสมบูรณ์ของ signum n มันจะมีค่าเป็น1 1ลบ1จะกลายเป็น0ค่านี้จะไม่สามารถแสดงผลได้นะคะ เพราะนั้นเราใช้การคำนวณค่านี้นะคะ ในการจะแสดงข้อความว่า n มีค่าเท่ากับ0นะคะ เราก็มาที่จุด A นะคะ เลื่อนขนานจุด A ด้วยค่าที่เราคำนวณไว้ค่านี้ นะคะ ได้จุดใหม่มา เราก็นำจุดใหม่นี้มารวมกับ ข้อความที่เราต้องการแสดงนะคะ ไปที่เมนู แก้ไขนะคะ กดชิปนะคะ เลือกรวมข้อความกับจุดนะคะ จากนั้นซ่อนจุดนี้ไป แล้วก็ซ่อนจุดนี้ไปด้วยเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ จากนั้นอันนี้เราก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว เราก็ซ่อนไป โอเค เพื่อให้เรายังสามารถเห็นค่าที่เราคำนวณอยู่งั้นขออนุญาตยังไม่ซ่อนนะคะ จะได้เห็นชัดเจนนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนค่า n มีค่าเป็น-1ค่า n ก็มีค่าไม่เท่ากับ0เห็นไหมคะ ถ้าเราเปลี่ยนค่า n เป็น0ก็ n มีค่าเป็น0ถ้าเราเปลี่ยนค่า n เป็น1ค่า n ก็มีค่าไม่เท่ากับ0นะคะ นี่เป็นการแสดงข้อความตามเงื่อนไขแบบง่ายๆนะคะ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กับงานที่เราต้องการดูนะคะ ว่าเราจะลองเอาไปใช้กับงานอะไรได้บ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมว่าหากชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ที่ช่อง NuPenDekDee นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ